เอาละครับ มาพบกับบทเรียนของ jQuery นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายขั้นตอนแรกเลยนะครับ เกี่ยวกับว่า jQuery คืออะไร แล้วก็การใช้งานมันเป็นยังไงนะครับผม ก็คือจะอธิบายคร่าวๆว่า jQuery เนี่ยมันเป็น library ที่ถูกเขียนขึ้นมาเพื่อทำให้มันสามารถใช้พวก Java ให้มันแบบง่ายขึ้นนะครับ คือแทนที่โค้ดจะยาวๆ จะหดให้เหลือสั้นลง แล้วก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ การเรียกใช้ก็จะง่ายขึ้นนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็สร้างไฟล์มาหนึ่งไฟล์นะครับ แล้วก็ มาดูที่ตัวของ tag เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก็ธรรมดาเลยไม่ได้มีอะไร ส่วนนี้ก็ไม่ได้มีความสำคัญเท่าไหร่นะครับ มาดูใน tag head นะครับ tag head เนี่ยจะประกอบไปด้วยตัวของ title แล้วก็ตัวสคริปต์ อันนี้คือเป็นการประกาศของการเรียกตัวของ JavaScript นะครับผม ก็คือว่าในส่วนเนี้ยเราจะ source ไฟล์ไปที่โฟลเดอร์ของ เจ เอส นะครับ แล้วก็เรียก jQuery ตัวนี้ออกมา ซึ่งตัวเนี้ย jQuery ขีดหนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง ตัวนี้นะฮะ จะต้องอยู่ในโฟลเดอร์ เจ เอส กับไฟล์ของเรา ซึ่งตัวเนี้ยคือไฟล์ที่ผมเปิดอยู่นะครับ นี่คือโฟลเดอร์ เจ เอส อันนี้คือไฟล์ที่เราต้องการ import เข้ามานะครับ อ้างอิงเข้ามา ก็คือชื่อต้องตรงกันนะครับผม ไม่งั้นจะทำงานไม่ได้นะครับ แล้วในส่วนของที่จะใช้สคริปต์นะครับ ก็จะต้องมีการเปิดแท็กสคริปต์ขึ้นมา แล้วก็ข้างในนะครับ ตัวของ JavaScript เนี่ย มันจะนำด้วยตัวแปรที่เป็น dollar sign นะครับ แล้วก็อ้างอิงถึงตัวของแท็กหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ที่เราต้องการจะให้มันมีการ action หรือว่ามีการทำคำสั่งตามที่เราใส่ลงไปนะครับ ในกรณีนี้ผมจะใช้คำสั่งว่าคลิก เมื่อคลิกตัวของ ไอ ดี right นะครับ คือตัวนี้ ผมตั้งชื่อ button ตัวเนี้ยว่า right เมื่อคลิกตัวนี้ปั๊บ สั่งให้ class box ตัวนี้คือ class box นะฮะ ที่เรากำหนดไว้ class box จะเห็นว่าตัว class เนี่ย ที่กำหนดไว้อะอยู่ใน div และซึ่ง div ตัวนี้ถูกกำหนดไว้ว่าให้มีความกว้างความสูงแล้วก็สี อยู่ในตัวของสไตล์ตัวนี้นะครับ เราสั่งให้ ตัวเนี้ย เซตว่ามันเป็นบล็อก นะครับ รูปลักษณ์ของมันก็คือตามสไตล์ที่เราตั้งไว้เลย เราสั่งให้บล็อกตัวนี้ ขยับไปที่ ไหนเราก็ลองเซตดูนะครับ นี่คือตัวของคำสั่งของมัน ในส่วนนี้เมื่อเราคลิกไปทางขวาแล้วเนี่ย มันจะต้องเพิ่ม ตำแหน่ง จากด้านซ้ายครับ เพิ่มอีก ห้าสิบ พิกเซล ความหมายก็คือเมื่อคลิกแล้วนะครับ กล่องจะเลื่อนไปทางขวา เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากล่องห่างจากด้านซ้าย ไปอีก ห้าสิบ พิกเซลนะครับ แล้วก็ในกรณีเดียวกันครับ เมื่อเราคลิกตัวนี้นะครับ ปุ่ม left คลิก จะทำให้บล็อกตัวนี้นะครับ ขยับไปทางด้านซ้าย ซึ่งในส่วนสคริปต์ตัวนี้เราจะบอกว่าให้ตำแหน่งของกล่องเนี่ยอยู่ห่างจากด้านซ้ายเนี่ยน้อยลง ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ากล่องจะขยับไปทางซ้ายนะครับ อันนี้ก็คือกำหนดความเร็วของมัน ผมลองกำหนดเป็น slow ก่อนแล้วกัน แล้วเรามาดูผล การรันดูนะครับ อันนี้คือเป็นตัวผลการรันที่เราลองรันดูนะครับ สิ่งที่จะมีก็คือว่าเป็น ปุ่มสองปุ่ม ปุ่มซ้าย ปุ่มขวาที่เราตั้งไว้กับตัวของ class box นะครับ เป็น div ที่เรา ได้ตั้งไว้ในสไตล์นะครับ เมื่อลองคลิกดู นี่คือเหตุการณ์ตอนคลิกที่ปุ่ม นะครับ ไอ ดี right นะครับ เห็นไหมครับ เรากำหนดว่า left เพิ่มขึ้น ห้าสิบ พิกเซล มันก็จะขยับไปทีละ ห้าสิบ ห้าสิบ เรื่อยๆ ทุกครั้งที่เราคลิก และปุ่มซ้ายนะครับ ปุ่ม left เมื่อเราคลิก เราสามารถแทรกคำสั่งเพิ่มเติมไปได้นะครับ อย่างเช่นผมจะ alert ว่า alert คำสั่ง alert ปกตินะครับ alert คำว่า right นะครับ ลองไปรันดู refresh เห็นไหมครับ มันจะทำ คำสั่งนี้ในตอนที่เราคลิก เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นการ sample ให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าการเรียกใช้ ตัวของ library ตัวเนี้ยมันทำยังไง นะครับผม source file จากที่ไหน แล้วก็การ เรียกใช้นะครับ ตามโค้ดตัวนี้ครับ การเรียกใช้ยังไง แล้วก็การ ทำงานตำแหน่ง อันนี้แค่บอกคร่าวๆดูนะครับ เดี๋ยวจะเจาะลึกกันในตอนหลังๆนะครับผม ก็โอเคครับ